สวัสดีค่ะ วันนี้โน้ตกับน้องนามนะคะ จะมาแชร์ไอเดียการทาเล็บสีแบบอินๆกันนะคะวันนี้น้องนามทาสีอะไรมาคะ
วันนี้นำก็ใช้ยาทาเล็บของ The Balm มานะคะ ทาเป็นสไตล์แบบเรียบๆธรรมดา เพราะนำเป็นคนที่ทาลายอะไรไม่ค่อยเป็น
<laughs> ไม่เป็นไร
ค่ะนำก็ใช้2สีนะคะ วันนี้นำใช้สี Almost Black Purple นะคะ ทาเกือบทุกนิ้ว แล้วก็ยกเว้นนิ้วนางนิ้วเดียวนำใช้เป็นสี taupe ค่ะ ทาเป็น Accent Color ค่ะ
ค่ะสำหรับโน้ตนะคะโน้ตก็ชอบสีออกหวานๆชมพูชมพูนะคะ ก็เลยใช้ทั้ง 5 สีเลยนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้หวานจนเกินไป ก็เลยลองไล่เฉดสีดูนะคะ จากนิ้วก้อยจนถึงนิ้วโป้งเนี่ยอาจจะเรียงจากความอ่อนไปความเข้มนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นนิดหน่อยนะคะ ด้วยการทาสีเงินที่บนนิ้วนางของทั้งสองนิ้วนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นเล็กน้อยนะคะ ให้เล็บดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป
ค่ะ ใครได้สีอะไรนะคะ ก็เอามาทาแล้วก็แชร์กันนะคะ ว่าทาออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า10 เฉดสีนี่น่ารักทุกเฉดเลยค่ะ
ใช่การันตีค่ะ